วันนี้นะคะเอยเพิ่งกลับมาจากทำงานพิธีกรค่ะ อาชีพของเอยนะคะ ต้องแต่งหน้าบ่อยมากๆเลยจ้าเมื่อก่อนนี้นะคะกว่าเอยจะแบบล้างหน้าทำความสะอาดได้นะคะ ใช้หลายขั้นตอนมากๆเลย แต่เดี๋ยวนี้ค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าล้างหน้าทำความสะอาดได้รวดเร็วแล้วก็สะอาดหมดจดไม่มีสิ่งสกปรกตกค้างเลยนะคะ เพราะว่าเอยมีตัวช่วยที่ดีค่ะ กับตัวนี้เลยค่ะ โฟมล้างหน้า วีแล่น คิวเทน Milk Plus Facial Foam ค่ะ ตัวนี้นะคะเอยใช้เป็นประจำทุกวันเลยนะคะล้างหน้าทั้งเช้าทั้งเย็นก่อนนอนเลยค่ะ คือแบบตัวนี้นะคะ มีกลิ่นหอมแบบน้ำนมนิดๆคือแบบเอยชอบหอมมากๆเลยนะจ๊ะแล้วก็ฟองเขานะคะ คือแบบเวลาผสมกับน้ำเนี่ยคือมันจะแบบนุ่มมากๆเลยนะคะ พอล้างหน้าทำความสะอาดแล้วเนี่ยช่วยทำให้หน้าของเรานะจ๊ะนุ่มชุ่มชื้นนะแล้วก็ดูแบบอิ่มน้ำนะคะ ดูหน้าขาวกระจ่างใสด้วยนะจ๊ะแล้วก็รูขุมขนก็กระชับทำให้หน้าแบบของเราแต่งตึงเรียบเนียนนะคะ แต่งหน้าก็ติดทนนานด้วยคือแบบดีมากๆเลยตัวเนี้ยเอยชอบแล้วก็ประทับใจจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะ นอกจากจะช่วยทำความสะอาดผิวได้สะอาดอย่างล้ำลึกแล้วนะจ๊ะขจัดสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดเลยนะคะ ยังช่วยบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูผิวของเราให้สวยขาวกระจ่างใสแบบนี้เลยจ้าไร้สิวเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะเหมาะกับทุกสภาพผิวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีความอ่อนโยนไม่ระคายเคืองผิวเลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะจ๊ะเขามีอย.รับรองด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเขามีผลตรวจจากแลบกรมวิทย์นะคะ แล้วก็ผ่านมาตรฐานตามกำหนดเครื่องสำอางด้วยค่ะ สุดยอดมากๆเลย เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันเลยนะคะ